โอ้ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ยเฮ้ยสวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยโอ้ เออมันสวยว่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้โหหายไปนานมากเลยนะครับไม่ได้ทำคลิปมากี่เดือนเนี่ยนานมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเหตุผลหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ <laughs> มันมีช่วงหนึ่งผมหมดไฟด้วย <laughs> นะครับแล้วก็งานที่ทำอยู่มันค่อนข้างหนักก็เลยแบบมีเวลาว่างพักผ่อนอย่างเดียวเลยแล้วก็ไม่ได้มาทำอะไรเกี่ยวกับใน YouTube เลยนะครับแต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะครับแล้วก็กลับมาครั้งนี้โอ้โหซื้อทีหนึ่งก็คือเยอะเลยนะครับครบเซตที่มันออกมานะตอนนี้เลยนะฮะก็คืองาน Clearise นะครับนี่เอามาวาง 4 กล่องนี้นะครับผมตอนนี้งาน Clearise อันนี้มันออกมาทั้งหมด 4 อันนี่นะฮะ4 กล่องนี้นะครับผมก็คือมีโกคูเบจิต้าแล้วก็โกจิต้าแล้วก็เบจิโต้นะครับทั้งหมด4ตัวนี้เป็นตัวที่เขาออกมาแล้วนะครับแล้วก็เร็วๆนี้จะมีตัวซูเปอร์ไซย่าเวจิต้าออกมานะครับเปิดให้ pre-order กันแล้วนะผมเห็นมีเพจที่แบบรับ pre-order แล้วผมรอมันออกมาก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะ pre ไม่ pre อะไรค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าพอดีเห็นว่าอันนี้มันออกมาครบเซตของตัวที่มันเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูแล้วนะก็คือโกคูเบจิต้าแล้วก็ เบจิโต้โกจิต้าเนี่ยครบหมดแล้วก็เลยคิดว่าซื้อมารีวิวทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ บอกก่อนนะว่าผมมันไม่ได้ไปดูรีวิวของ ต่างประเทศอะไรนะครับเพราะว่าคิดว่าจะซื้ออยู่แล้วนะเพราะว่าผมมาชอบงานที่มันเป็นแบบหัวใสๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคิดว่ามันน่าจะสวยนะดังนั้นผมเลยไม่รู้เลยว่าข้างในงานมันดีไม่ดียังไงนะครับผมอาจจะซื้ออยู่4ตัวนี้แล้วก็หยุดแค่นี้ก็ได้งาน Clearise นะเพราะว่าไม่แบบถ้างานมันไม่ดีนะแล้วก็สังเกตจากกล่องข้างนอกอะผม แอบติดใจอยู่นิดนึงคือนี่ เห็นปะคือหัวของไอเนี่ยผมของโกคูอะมันดูทึบๆกว่าตัวอื่นนะเนี่ยเห็นปะเห็นเบจิโต้ปะ เบจิต้าอะไรเงี้ยแล้วก็โกจิต้านะดูมันทำแบบใสๆนะไม่รู้ว่าแบบโกคูเป็นตัวเดียวหรือเปล่าที่หัวมันทึบอะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่า โกคูมันเป็นตัวแรกที่ออกมาของงานนี้ด้วยนะฮะเลยไม่รู้ว่าแบบพอเป็นตัวอื่นตัวหลังๆก็จะแบบค่อยๆ improve ขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับมาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วช้าแล้วนะฮะ อันนี้ โกคูนะครับผมงาน Clearise นะครับก็คือจะมีส่วนที่มันใสๆในลำตัวนะฮะ นี่เป็นรอบๆกล่องนะครับ นี่เห็นป่ะหัวมันดูแบบทึบๆมากกว่าตัวอื่นนะไม่รู้ว่าข้างในอาจจะใสก็ได้ นี่นะฮะ รอบๆกล่องนะครับ นี่ข้างบนนะครับ ข้างล่างนะฮะ ตัวนี้ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะ <laughs> แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะต้องออกตัวอื่นมา แบบมีเบจิต้า มีตัวอื่นอะไรออกมา ผมก็เลยรอรีวิวทีเดียวเลย แต่จริงๆจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยซื้อมานานมากแล้วก็คือดองไว้ <laughs> นะครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย ตอนแรกผมนึกว่าตัวมันจะเล็กกว่านี้นะครับเนี่ย จะมีฐานด้วย มีฐานอันนี้ 1 ชิ้นนะครับ นี่ฐานนะฮะ ฐานก็มีความ ใสๆอยู่นิดๆนะ นิดๆนะครับ เอาละครับ ชิ้นส่วนมันก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนั่นแน่นจัดเลยนะ โอ้โห อย่างแน่น อย่างแน่น ตอนแรกกับผมอ่ะ กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวว่าพอมันทำเป็น part ใสๆแล้วมันจะเบานะฮะ ปรากฏว่าเฮ้ย นี่หนักอยู่นะ เฮ้ย สวยกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย ผมมันไม่ได้แบบ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ ผมว่านะ ผมไม่ค่อยใสเท่าไหร่เลย มีลำตัวดูใสๆนะครับ เนี่ยเห็นปะ มันจะมีส่วนที่เป็นแบบใสๆอยู่ คืออยากรู้ต้องส่องไฟนะครับ ต้องหาแบบมืดๆนิดนึงแล้วก็ส่องไฟอ่ะ ผมว่ามันน่าจะสวยถ้าเกิดส่องไฟนะ แต่ว่า ถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะแปลกตานิดนึง ดูเทียบกับตัวอื่นที่เคยเป็น figure ออกมานะ เพราะว่ามันจะดูสีจืดๆอะนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ส่องไฟเลยนะ แบบโดยรวมมันจะดูไม่ค่อยได้สีอะไรด้วยนะครับ เหมือน เอกลักษณ์ของมันน่าจะเอาไว้ขายตรงที่แบบใสๆเฉยๆอะนะครับ แต่งานปั้นเนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ เห็นปะ ปั้นใบหน้า คือมันมี figure หลายตัวที่ขีดเส้นตาหรือว่าปั้นใบหน้าไม่ค่อยสวยนะ แต่ผมว่าตัวเนี้ยมันปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่นะ เห็นปะ ใช้ได้นะครับ ขีดเส้นตาอะไรเงี้ยโอเคเลย แต่ว่า มัน ไม่มีไฮไลท์สีอะไรเลยนะครับ เป็นสีแบบสีเนื้อ plain ๆเลยนะ เนี่ย งานปั้นตรงตำแหน่งอื่นก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เนี่ย นะ มันจะทำเป็น part แยกกันนะ part ลำตัว1อันนะฮะ แล้วก็ไอชุดที่ใส่เนี่ยอีก1อันแบบใสๆนะครับ ตรงแขนก็ ไม่ค่อยไฮไลท์สี มันดูค้ำๆอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูเหมือนไม่ใช่ไฮไลท์สีอะ <laughs> นะ ผมว่าเนี่ยข้อเสียของงานนี้แหละ ก็คือไม่มีไฮไลท์สีอะไรนะครับ เป็น part ใสๆที่เขาตั้งใจทำให้มันเป็น part ใสๆมากกว่าตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมตามตำแหน่งเนี้ย โอเค งานปั้นโอเคนะครับ สำหรับผมผมโอเคงานปั้นมากเลย ตัวใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ หนักด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปเป็นเบจิต้านะครับ คือถ้าเบจิต้ามันทำออกมาแล้วผมมันใสกว่าตัวโกคูนะแบบใสตามในรูปเงี้ยนะผมจะเสียใจมากเลย <laughs> เพราะว่าผมเป็นเมนโกคูไง <laughs> แล้ว ถ้ามันทำโกคูออกมาตัวแรกแล้วมันไม่สวยเท่าตัวอื่นมันก็จะเสียดายเนาะ เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันมีปัญหาอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นี่ฐานนะครับฐานก็เหมือนกันนั่นแหละ อ๋อ เดี๋ยวขอเช็คเทียบใกล้ๆ เออว่ะเห็นปะ ผมว่าเวจิต้ามันทำผมออกมาได้ ดีกว่าแล้ว <laughs> เห็นปะมันใสกว่านะใสกว่าตัวโกคูนะเห็นปะ เนี่ยดูสังเกตนะแบบมันจะมีความแบบข้างบนหัวมันจะใสๆกว่าเห็นปะตรงที่ปลายผมนะครับเห็นไหม แต่ตัวนี้มันจะค่อนข้างทึบนะฮะโกคูอะทึบทึบทึบหมดเลย เสียดายเสียดายโอ้โหถ้ามันทำมารีขายอีกรอบหนึ่งแบบทำให้ใสขึ้นเนี่ยผมว่าผมน่าจะโดนว่ะ <laughs> เสียดายอะอยากให้มันเหมือนกันทั้ง4ตัวนะครับมาเบจิต้านะครับก็ ปุ๊บ ประมาณนี้ สวยอยู่นะใช้ได้อยู่นะครับ โอ้ยของผมแม่งมีรอยที่คิ้วด้วยเห็นปะ นะฮะ ลงสีแล้วมันสีถลอก <laughs> นะครับนิดนึงนิดนึง ก็เหมือนกับตัวโกคูนะครับเบจิต้าตัวนี้นะฮะงานปั้นคือค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แต่ว่าก็ part ใสบนหัวก็จะใสกว่าตัวโกคูนะครับนี่เห็นไหม นะครับ แล้วก็ตรงลำตัวก็สังเกตได้ว่ามันจะมีตำแหน่งที่มันใสๆเหมือนกัน นะฮะเนี่ยใสๆ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าส่องไฟแล้วมันจะ ใสขนาดไหนนะฮะนี่เห็นไหม อย่างที่บอกนะครับงานนี้พอเอาไปตั้งกับตัวอื่นจะดูจืดๆหน่อยนะฮะสีมันจะค่อนข้างจืดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีแบบตัว display light นะแบบแสงส่องไฟอะไรเงี้ยผมว่าไอ้พวกนี้เซตนี้มันน่าจะสวยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีไล่สีนิดๆหน่อยๆนะตรงแบบเนี่ยตรงเกาะนะฮะมีนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมาก โอ้แต่ข้างหลังมันมีไฮไลท์ด้วยเนาะ ดีดีดี โอเคนะครับ เฮ้ยผมว่างานนี้คุ้มอยู่นะ ใช้ได้อยู่ต่อไปเป็นโกจิต้านะครับอันนี้ผมแกะตาม ตัวที่มันออกมาเลยนะคือมันออกมาเป็นโกคูเบจิต้าแล้วก็ โกจิต้าแล้วค่อยเบจิโต้นะครับ โกจิต้าเป็นตัวที่หลายๆคนชอบนะครับผม เฮ้ยผมว่าตัวโกจิต้าแม่งสวยว่ะเดี๋ยวนะขอลองประกอบก่อน ปึ๊บ โหงานนี้แม่ง ข้อต่อมันแน่นมากเลยเว้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยโกจิต้าแม่งสวยว่ะ โห เออ แม่งสวยว่ะ <laughs> โหผมว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ดู อ่ะเทียบกับโกคูนะอย่างแรกเลยคือ สีผม นะครับสีของโกจิต้าเข้มกว่านะเห็นไหม สีผมเข้มกว่านะครับแล้วก็ใสกว่าด้วยนะเข้มกว่าโกคูอีกนะเห็นไหม แล้วก็งานปั้น โอเคเลยนะไม่เผลอๆนี่เดี๋ยวนะว้ายโกคูล้ม นี่เห็นไหม คือผมของตัวโกจิต้าสีเข้มกว่านะครับเข้มกว่า ตัวนี่อีกนะครับตัวเวจิต้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยนะคืองานปั้นมันแล้วก็การลงสีตรงเนี้ยตรงเสื้อนะครับ งานปั้นคือสวยมากเลยนะถึงแม้ว่าตรงผิวมันจะไม่ค่อยไฮไลท์สีอะไรก็เถอะนะตรงผิวแบบเนี้ยแต่ว่าเนี่ยดูดิตรงที่มันเป็นส่วนสีเหลืองเนี่ยมันทำเป็นใสๆเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูดิ สวยเลยสวยเลยตรงเนี้ยนะครับแล้วก็มันจะมีแบบมีสีฟ้าๆไฮไลท์ด้วยนะฮะคือเหมือนต้องการให้ทำเป็นแบบออร่าของ ก็อดบูนะครับเนี่ยเห็นไหม สวยเลยนะครับ ตัวกางเกงก็เป็นแบบเนี่ย ก็มีความใสๆนิดๆนะฮะต้องส่องไฟดูนะฮะ เนี่ยโห คือมันจะมีความแบบไฮไลท์ออร่าสีฟ้าแบบทั่วๆตัวนะฮะนี่ก็มีนะ ผมนี่คาดหวังกับตัวเวจิโต้เลยนะครับเพราะว่าเวจิโต้นี่ผมชอบมากเหมือนกันนะฮะต่อไปเป็น เวจิโต้นะครับ หนึ่งในตัวชอบของผมเลยนะฮะชอบลองจากโกคูก็นี่แหละเบจิโต้นะฮะ คาดหวังนะครับเนี่ยตัวเนี้ย แต่ว่าเบจิโต้สีสันมันน้อยกว่าตัวโกจิต้านะผมว่ามันอาจจะ ทำให้ดูสวยยากกว่านะครับ เฮ้ย ผมว่ามันสวยว่ะ <laughs> เดี๋ยวประกอบกันโอเค โอ้ เฮ้ยงานปั้นมันดีมากเลยอะผมว่ามันปั้นหน้าได้ค่อนข้างสวยมากเลยอะ นี่นะครับอันนี้เวจิโต้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมใสกว่าตัวโกคูนะครับผมเห็นไหม ผมใสกว่านะครับ นะมี glitter เล็กๆด้วยนะฮะ คือหลังจากตัวเวจิต้ามาเนี่ยมี glitter ที่หัวเล็กๆทั้งหมดเลยนะครับเสียดายตัวโกคูไม่มีนะ นี่ การปั้นใบหน้าคือโอ้โหสวยมากนะครับ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ เขาจะพยายามทำให้มันเป็นแบบ aura blue นะฮะ สีมันจะดูแบบหม่นๆนิดนึงนะครับ ถ้าวางเทียบกับตัวอื่นสีมันจะแปลกๆนะครับ โอ้แต่สีส้มมันพอมีสีฟ้าไปปนแล้วมันไม่ค่อยสวยเลยนะตรงนี้เนาะ เห็นไหมตรงเสื้อนะฮะ สีมันแปลกๆนะฮะ โอ้โห แต่งานปั้นแม่งดีมากเลยอะ คือถ้าเกิดสเกลมันใหญ่กว่านี้นะ ผมแบบกรีดการ์ดแน่นอน <laughs> สเกลแบบงาน Ichibankuji แบบแพงๆนิดนึงอะไรเงี้ย แบบ 30 กว่าเซนอะไรเงี้ยนะ ผมว่ามันน่าจะดีมากเลยอะ ดี งานเซตนี้ดี ผมชอบนะครับ ชอบเลยอะโดยเฉพาะ2ตัวหลังเนี่ย โคตรดีเลย เสียดายโกคูตัวเดียวจริงๆต่อไปผมจะวัดความสูงนะครับผม ก็ความสูงนะครับ เริ่มจากเบจิต้าก่อนเนาะนะฮะ เบจิต้าจะสูงอยู่ที่ประมาณ 21.5 เซนติเมตรนะครับ 21.5 เซนนะฮะ ต่อไปโกคูนะครับ โกคูจะสูงอยู่ที่ประมาณ 23 เซนนะครับ 23 เซนติเมตรนะฮะ โกจิต้านะครับ โกจิต้าจะสูงดูสูงสุดเลยบอกว่า อ๋อ ไม่ เวจิโต้สูงกว่านะครับ นิดเดียว อันนี้โกจิต้าจะสูงอยู่ที่ประมาณ 23 ครึ่งได้นะฮะ เกือบ 24 เซนเลยครับ เนี่ย 23.8 นะฮะ เกือบ 24 นะครับ สองตัวนี้ยืนแล้วความสูงใกล้ๆกันนะ เนี่ย เวจิโต้กับโกจิต้านะครับ สูงใกล้ๆกัน ต่อไปเดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ แล้วก็จะลองส่องไฟดูนะฮะ ปิดไฟแล้วนะครับ ก็ นี่เพื่อความง่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา iPad มาวางไว้นะครับ <laughs> จะได้ไม่ต้องส่องไฟฉายนะครับ นี่ อันนี้คือแบบไฟไม่ได้แรงมากนะ ไม่ใช่ไฟฉายนะครับ จะใส่ประมาณเนี้ย นะฮะ ก็จะเห็นว่าลำตัวมันใสประมาณเนี้ยนะครับ นี่ แต่โกคูหัวมันจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ เห็นปะ แต่พอเป็นตัวอื่นนี่ เนี่ย เวจิโต้อย่างเงี้ยครับ เห็นปะ ใสกว่าเยอะเลยนะฮะ ลำตัวก็ไม่ได้ใสมากนะ เห็นไหม นะครับ นี่โกจิต้านะฮะ โกจิต้านี่ตรงสีเหลืองนี่อย่างเด่นเลย <laughs> นะครับ สวยมาก สวยมาก นี่ เวจิต้านะครับ แบบนี้ คือนี่ผมอะอยากลองโดยที่มันไม่ใช่เป็นไฟฉายนะครับ คืออยากลองว่าถ้าเป็นแสงส่องประมาณเนี้ยจะ display แบบตั้งโชว์แล้วมันจะสวยประมาณไหนนะครับ ผมว่าตรงที่มันตำแหน่งที่มันเป็นแบบ ตามเนี่ย เสื้อผ้านะครับ มันยังแบบไม่ค่อยใสมาก มันเลยแบบ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะสำหรับผมนะคือ มันใสขึ้นนิดนึงแหละจากเอาไฟส่องอะแต่ว่า ไม่ค่อยเด่นมาก นะครับ นิดเดียวนะฮะที่จะเห็นแบบเด่นขึ้นมาคือทรงผมมากกว่านะฮะผมที่มันเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ไฟมันต้องอยู่ใกล้ๆด้วยนะ คือไฟมันต้องอยู่ตัวใกล้ๆกับตัวแบบ figure ไม่งั้นมันก็ <laughs> จะไม่ค่อยสว่างนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม พูดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตัวโกคูมีปัญหาเยอะสุดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแรกด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวหลังก็ค่อยๆ improve มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะ สวยมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างแรกไม่ค่อยมีไฮไลท์สีนะครับ พอวางเทียบกับตัวอื่นในตู้เนี่ย ไอ้พวกนี้สีมันจะหม่นๆกว่าตัวอื่นนะครับ เพราะว่าเขาต้องการจะทำให้บาง part ของร่างกายมัน แบบใสๆนิดนึงนะฮะ แต่พอส่องไฟจริงๆแล้วก็คือตรง part ที่เป็นแบบตามลำตัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบสว่างมากนะครับ ต้องใช้ไฟที่ค่อนข้างสว่างถึงจะเห็นว่ามันสว่างขึ้นนะครับ แต่ที่เห็นว่ามันสว่างแน่ๆคือทรงผมนะครับสีฟ้าๆเนี่ยยกเว้นโกคูนะฮะโกคูไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าก็หลังจากนี้ มันก็จะออกมาตัวอื่นอีกนะครับ เห็นล่าสุดก็คือเวจิต้าที่ซูเปอร์ Saiyan มันก็กำลังจะออกมาใช่ไหมอันนั้นนะผมสีเหลืองด้วยผมว่ามันน่าจะส่องไฟแล้วสวยกว่า นะครับ แต่ถ้าเอาความคุ้มค่าผมว่าเซตเนี้ยคุ้มค่ามากเลยนะครับ ตัวก็หนักตันแล้วก็ใช้ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ ตั้งโชว์โอเคอยู่เลยนะครับ โอเคครับ ยังไงใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ กลับมาทำแล้วนะ <laughs> จริงๆมีคลิปที่ถ่ายเก็บไว้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆตัดแล้วก็มาลงช่องแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่มาดู บ๊ายบาย